อุ้ย คราวที่แล้วไม่ใช่บอสตัวนี้นี่นา คราวที่แล้วมันเป็นบอสอีกมันเป็นไอ้นี่นี่นะใช่ไหม ไอ้ตัวหุ่นยนต์น่ะ อู้ยอู้อู้อู้เจ็บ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  ใช้ไปแล้วคุณใหม่โอ้แรงใช้ไปแล้วคุณบีมโอ้แรงเกินนะเมื่อกี้ครึ่งหลอดนะ โอ้โห นี่มันสูตรโกง สูตรโกงของล็อกแมนนะ <laughs> นี่คุณคาซึมะมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม มัน